สิ้นสุดการรอคอยสำหรับซีรีส์ Viu Original เรื่อง REMEMBER 15 ซีรีส์ Thriller ระทึกขวัญในปี 2565 ซึ่งได้จัดงานเปิดตัวรอบปฐมทัศน์ฉาย EP.1 และ EP.2 ร่วมลุ้นและสยองขวัญกันก่อนใคร จากผลงานจากผู้สร้างมากประสบการณ์ อย่างหม่อมราชวงศ์เฉลิมชาตรียุคล หรือคุณชายอดัม และกำกับการแสดงโดยไป๋-เอกภพ ไป๋อารีย์ ดึง 13 นักแสดงรุ่นใหม่ที่ร้อนแรงแห่งปีมาประชันฝีมือแนวระทึกขวัญ ผ่านเรื่องราวของคำว่าเพื่อน มิตรภาพ ความรัก และความระลึกถึงที่นำมาซึ่งความสยองขวัญ กดดัน และสั่นประสาทครั้งใหม่ ลุ้นระทึกแตกต่างกว่าทุกซีรีส์ที่คุณเคยรับชมมา เตรียมตัวรอชมกันเต็มๆได้ออกอากาศบนแพลตฟอร์ม Viu ใน 16 ประเทศทั่วโลกจำนวน 12 ตอน โดยบรรยากาศในงานรอบปฐมทัศน์เปิดตัวด้วยเพลง ถ้าเพียงได้รู้ If Only We Knew เพลงประกอบซีรีส์ REMEMBER 15 จาก 5 สาวศิลปินค่าย Naval Music นำโดยณัฐรินทร์ ดุสิตากิติสารกุลชัย มิ้นท์ ทศมาเทศธรรม มิวสิก จิดาภา คงธนภักดี หนูดี สิริภา สุจิต และไพรินทร์ศรีจันทร์ ที่ถ่ายทอดอารมณ์เศร้าลึก ผ่านเสียงกรีดร้องอันเจ็บปวด ผ่านเนื้อหาเพลงในซีรีส์เรื่องนี้ ต่อด้วยร่วมพูดคุยกับ 13 นักแสดงผู้สร้างและผู้กำกับ ถึงความรู้สึก ความประทับใจ และจุดเริ่มต้นของซีรีส์เรื่องนี้
ในที่สุดก็ฉายแล้วครับ ไม่ปิดกล้องอย่างเดียวครับ ฉายแล้ว แต่ว่าความจริงแล้วเป็นระยะเวลาที่สั้นมากๆ จากเปิดกล้อง เพราะเปิดกล้องเนี่ยก็คือ 1 พฤศจิกา แล้วก็ ถ่ายเสร็จก็คือ 7 มกรา แล้วก็ฉายเลย <laughs> ตัดเสร็จก็ฉายเลย นะครับ ถ้าจับตรงจอจะรู้สึกร้อนๆอยู่ เพราะว่ามันเพิ่งออกมาจากห้องตัด กันสดๆร้อนๆนะฮะ น้องๆยังไม่ได้ดู กันแบบเต็มๆนะ คือได้ดู cutting บ้างอะไรบ้างแล้ว ตอน 1 ตอน 2 แต่ วันนี้คือก็เลยอยากให้น้องๆนักแสดงทุกคนทีมงานแล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนได้ลองมาดูแบบประสบการณ์เต็มๆ ผมก็เลย เลือกว่าต้องเป็นภาวลัยเพราะจอมันใหญ่ อยากให้เห็นประสบการณ์เต็มๆครับตรงนี้ เรื่องเริ่มต้นคือตอนแรกอยากอย่างที่เคยพูดตั้งแต่ตอนแถลงข่าวครับว่า พอดีผมดูแลน้องๆอยู่หลายๆคนนะฮะแถวๆนี้ใครบ้างยกมือหน่อยสิเนี่ยนะนี่น้องๆหลายคนในนี้แล้วก็
จะได้เห็นขอบตาตัวเองจอใหญ่ๆ
แอบยกแอบยก แล้วก็คือเราก็อยากหางานที่แตกต่างให้น้องๆหลายๆคนรู้จักน้องไข่มุกจากการเป็นไอดอลน้องเพียจากการทุกคนดูมุ้งมิ้งหมดเลย ก็เลยคิดว่าอยากหางานที่สนุกให้เขาแล้วก็ได้ทำในสิ่งที่แตกต่าง ก็เลยเริ่มต้นสร้างโปรเจกต์นี้ขึ้นมา แล้วก็ได้คุยกับพี่ออฟดูมันดี แล้วก็พี่สนุกซึ่งสนิทกันอยู่แล้วก็เลยบอกว่าเอ้ยเรามีนักแสดงที่แบบน่าทำงานด้วยเรามาลองอะไรใหม่ๆกัน ก็เลยชวนก็เลยได้เจอทั้งซีจิมมี่ทอมมี่แล้วก็ไตเติ้ลนะครับซึ่งก็เป็นคนที่น่ารักมากๆ แล้วเราก็เริ่มฝึกสร้างตัวละครกันมาจากทีละนิดทีละหน่อยจากศูนย์นะครับ พร้อมนักแสดงมีนักแสดงก่อนเรื่องอีก แล้วเราก็ค่อยๆ สร้างตรงนี้ขึ้นมาด้วยกัน แล้วก็ พอถึงจุดหนึ่งก็เห็นอย่างที่เห็นนะครับ ก็คือเราก็ได้เปิดกล้องแล้วก็คิดว่าอยากจะทรมานน้องๆให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ เพราะว่าใครๆก็เขาก็รู้กันอยู่ตั้งแต่เรื่องก่อนๆมาว่าผ่านอดัมได้ผ่านทุกอย่างได้ นะครับ มันก็จะเป็นโจทย์ที่ดีให้กับน้องๆนอกเหนือจากการที่จะสร้างเรื่องที่ดี ทำเรื่องที่แตกต่าง ก็จะเป็นงานหนึ่งที่เขาได้ท้าทายขีดความสามารถของตัวเอง ไม่รู้ว่าได้ไม่ได้นะโกรธหรือเกลียดผมในใจหรือเปล่า แต่ว่าอยากให้เขาได้ดัน limit ตัวเองออกไป ได้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะครับ แล้วก็ท้ายสุดก็พยายามจะผลักดันให้งานออกมาดีนะครับ ก็เลยได้พี่ๆที่วิวที่ตัวเองก็เป็นผู้บริหารอยู่แล้วเนี่ยช่วย support นะอีกทีหนึ่งในการที่จะทำเป็น Viu Originals ก็ได้รับการสนับสนุนจากคนรอบๆข้าง ทีมงานนักแสดงพี่ๆเพื่อนๆ ทั้งวิวทั้งคู่ค้าต่างๆ ทั้งในและต่างประเทศก็ช่วยกันเป็นอย่างดี ก็ทำให้เรามายืนอยู่ตรงนี้นะครับผู้กำกับอยู่นานสุดครับผู้กำกับไปเตรียมงานก่อนเป็นอาทิตย์เลยหลายอาทิตย์ แต่ว่า ทุกคนอยู่เท่ากันหมด เพราะว่า ไอเดียหนึ่งคือพอดีว่าผมไปได้ไอเดียมาจากภาพยนตร์เรื่องหนึ่งชื่อ Apocalypse Now ซึ่งเป็นแบบหนังเก่าแล้วของเพื่อนพ่อผมฟรานซิสฟอร์ดคอปโปลาใช่ไหมครับ แล้วก็ทุกคนไปที่ฟิลิปปินส์แล้วก็ไปอยู่อย่างนั้นแหละแล้วก็สักพักเขาก็เริ่มเป็นบ้าไปเรื่อยๆนะทีมงานนักแสดงก็เริ่มแบบเริ่มหลุดโผกันไปเรื่อยๆ เพราะว่ามันเล่นแล้วมันดีก็คิดว่าวิธีนี้น่าจะเป็นวิธีที่เหมาะกับเรื่องนี้ นะก็คุยกับพี่ไปพี่ไปก็มีความตอนแรกเราถ่ายกันวันแรกที่หัวหินนี่เป็นถ่ายตัวอย่างนะเขาบอกว่า presale น้องๆแบบน้องจำได้เลยน้องนัทเนี่ยชักเลยแล้วมากอดผมแล้วแบบหนูจะผ่านไหมดูจะคือเป็นการเล่นครั้งแรกแล้วก็มันแบบมันเล่นแล้วมันกินเขาเยอะมากแล้ว พี่ไปก็กลัวผมก็บอกว่าเอ้ยถ้าน้องเขาพยายามเล่นแบบเขาเรียกอะไรนักแสดงคนหนึ่งชื่อมาลอนแบรนโดนะเป็นแบบโคตรนักแสดงสุดยอดเลยนะ ถ้าเขาแบบเล่นแล้วหลุดแบบนี้แล้วเนี่ยคุณก็ต้องเป็นผู้กำกับประเภทที่คุณต้องลุยไปกับเขาด้วย ก็พี่ไปก็เลยแบบ
ผมก็หลุดไปกับเขาด้วย
หลุดไปกับเขาด้วยเป็นบ้ากันไปหมดเลยทั้งทีมงานนักแสดงทุกคนก็เลย สำหรับผมอะเราชินแล้วผมผ่านตำนานสมเด็จพระนเรศวรผ่านท่านมุ้ยได้ก็ผ่านทุกอย่างได้เหมือนกันนะฮะก็เลยผมมาสบายนะครับแต่ว่าน้องๆก็เป็นประสบการณ์ใหม่ที่แปลกออกไปไม่รู้ดีไม่ดีผมต้องให้น้องๆตอบแต่ว่าเป็นอะไรที่แปลกออกไป
ผมมัน spoil ไม่ได้จริงๆเพราะว่าตัวละครบนเกาะมันมีแค่น้องๆเลยครับมันไม่มีคนอื่นเลย
12 บวก 1ไง
12 บวก 1
12 บวก 1ใช่ไหม
เป็น ใช่ครับเป็น thriller แต่ว่าคือหลักๆ คือมันคือ slasher movie ครับ เป็นหนัง slasher เป็นหนัง มีการฆ่าเกิดขึ้นครับ มีความแบบสยองเหมือนหนังแบบ 80 อะไรอย่างเงี้ย
เรทที่มาเมื่อเช้านี้ 15 บวก 15 บวก คืออย่างนี้ ความรุนแรงทางภาพ กับเรื่องมันต่างกันนะครับความรุนแรงทางภาพกับเรื่องมันต่างกัน เรื่องนี้ไม่ได้รุนแรงทางภาพเท่ากับบางเรื่อง คิดง่ายๆครับโปรดิวเซอร์เรื่องนี้ 2 ท่าน คือ 1 คือผมที่ทำผีห่าอโยธยา แล้วก็พี่เพื่อน ภาคภูมิซึ่งทำรับน้องสยองขวัญเนี่ยเพราะผมคิดว่าอะไรก็ตามที่ผ่านไปตรงนี้ไปได้เนี่ยมันคือไม่รุนแรงเท่าไหร่แล้ว นะครับผีห่าก็ 15 เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าผมผ่าคนผ่าซีกได้ 15 ก็เรื่องนี้น่าจะโอเค ไม่ได้สวมครับ นักแสดงช่วยสร้างบทด้วยครับ มีโครงแค่หน้าเดียวเองนะพี่ป๋ายตอนนั้นโครงแค่หน้าเดียวแล้วผมสร้างตัวละครผมเขียนร่าง แล้ว สร้างตัวละครขึ้นมา ว่าประมาณไหนแล้วผมก็ให้พี่ป๋ายอ่านพี่ป๋ายสนไหมพี่ป๋ายบอกเฮ้ยน่าสนเราก็ไปคุยกับพี่ยอดที่เป็นคนเขียนบท เขาก็อ๋อโอเค แล้วเราก็สัมภาษณ์ ผมก็จับน้องๆ fitting จะเห็นรูปใน อินสตาแกรมในทวิตเตอร์ที่เขามีแฮชแท็ก Remember 15 หลายๆ รูปดูไม่เหมือนกันในเรื่องเลย คือรูป fitting เมื่อ ปีนู้นเลย เราเห็น character เราเห็นวิธีการน้องๆก็เห็นตัวเอง แล้วก็ เราก็เริ่มพัฒนาบทกันจากตรงนั้นไปสัมภาษณ์น้องๆ นั่งคุยกัน มุมมองความรักความเกลียดความโลภโกรธหลง ความเป็นตัวเองชีวิตเป็นยังไงอะไรบ้างก็ แล้วเขียน จากตรงนั้นขึ้นมาด้วยส่วนหนึ่ง
ค่ะเพียวเพียววลินนะคะ รับบทเป็นไม้ค่ะ
สวัสดีค่ะ เรเวนิต้าลอยมนกุลรับบทเป็นไลลาค่ะ
สวัสดีค่ะ นัทค่ะ รับบทเป็นโซน่าค่ะ
สวัสดีค่ะ ปิ่นธัญชนกค่ะ รับบทเป็นโฟนค่ะ
สวัสดีค่ะ สายลุงค่ะ รับบทเป็นลิลลี่ค่ะ
สวัสดีค่ะ นุ่นกิ่งการค่ะ รับบทเป็นเนสค่ะ
สวัสดีค่ะ ไข่มุกนิลาวันค่ะ รับบทเป็นเจลค่ะ
อันดับแรกคือต้อง เริ่มที่สภาพแวดล้อมที่ถ่ายทำก่อนค่ะ มันเป็นเกาะแล้วก็แสงแดดคือ
แรงมาก
แรงมาก เพราะว่าทุกคนจะได้โรยเสื้อกลับไป
ก็คือเราถ่ายตั้งแต่เช้ายันแบบว่าเจอแสงหมดแล้วก็จะมีซีนไหนอะไรเงี้ยแดดก็จะแรงมากๆเลย
จนแสงหมด ตอนเช้าก็จะร้อนมาก ตอนกลางคืนก็จะหนาวมาก
ใช่
ลมทะเลอีก
ใช่ค่ะ
แมลงล่ะ
อุ้ยแมลง
แมลง
แมลงต้องยกให้พี่ไข่
อยู่อะไรอย่างนั้นกันถูกไหม
ไม่ไม่ค่ะ
หลาย ๆ คนกลัวแมลงก็แบบ
เนี่ยค่ะร้องไห้แต่วันแรกเลย
ก็มีค่ะ
ว่ายังไง
อุ้ย
อุ้ยพูดกันตลอดเลยค่ะ ตั้งแต่วันแรกที่ถึงเกาะค่ะ
ใช่ค่ะ
เครียดเนาะเครียดแต่ว่า
ก็เครียด
เรียกว่าอะไรคือซีนอารมณ์มันเยอะ แต่มันยังดีที่แบบว่าพวกเราอยู่ด้วยกันนะคะคือเวลาที่ใครรู้สึกแย่เออเราจะ support กัน
อย่างน้อยเราก็ไม่ได้เผชิญคนเดียว
ใช่ค่ะ
<laughs>
อะไร
อย่างน้อยก็เจอไปด้วยกัน
ช่วยร่วมกันหมด
ยังไงก็ฝากติดตาม Remember 15 ด้วยนะคะ เพราะว่าทุกคนนี่พยายามแล้วก็เต็มที่กันมาก ๆ นะคะ ก็เวิร์กช็อปมาเป็นปีแล้ว ยังไงก็ฝากติดตามแล้วก็ฝากดูทุก EP ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับผมจิมมี่การนะครับผมรับบทเป็นเพโต้ครับ
ครับผมทอมมี่สิทธิโชคนะครับรับบทเป็นเคนครับ
ครับสวัสดีครับผมซีพฤกษ์ครับรับบทเป็นพี่บิวครับ
สวัสดีครับเอสครับรับบทเป็นแดนครับ
สวัสดีครับบอสดรันภพรับบทเป็นแม็กครับ
สวัสดีครับไตเติ้ลธนทรครับรับบทเป็นโบโซ่ครับ
ผมว่าประสบการณ์นี้น่าจะเจอกันเหมือนกันนะครับกันทุกคนลุยกับความทรหดความอะไรกันมาด้วยกันครับ
ใช่ครับ
จริงๆผมว่ามันเริ่มตั้งแต่ยังไม่ถ่ายเลยครับแค่เราตื่นเช้ามาตีห้าแล้วก็แบบว่าการเดินทางกว่าจะถึง location อะไรเงี้ยฮะมันแบบค่อนข้างทรหดเลยฮะเพราะแบบต้องนั่งแบบ four wheel ขึ้นเขามาแล้วแบบลุยโคลนมาอะไรเงี้ยฮะทุกๆวันนะครับ
พวกคุณนั่งนะแต่ผมเป็นคนขับ
ใช่ใช่พี่
จะผัดกันกลับรถพี่อดัมกันเรื่อยๆเรื่อย
ๆก็เหมือนเล่นสวนสนุกเลยครับ โยกโยกแบบ
แต่ก็เป็นประสบการณ์ใหม่ที่แบบว่าเราไม่เคยเจอเนาะมันก็ได้แบบว่าความท้าทายในการฝึกฝนตัวเอง
ใ
ช่ในการแบบว่าการทำงานด้วยเจอแดดเจอฝนไม่มีสัญญาณโทรศัพท์บ้าง
ใช่ครับไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ครับ
ฮิวใจกันอะไรเงี้ยการทำงานหลายอย่างมันแบบ
ก็เหมือนที่
อะไรใหม่ๆ
พี่ดำพูดพวกผมผ่านเรื่องนี้ได้ ก็น่าจะทรหดกับหลาย ๆ บรรยากาศแล้วอะ
ที่พูดกันไปว่ามันทรหดมันอะไรแต่สุดท้ายแล้วถ้าเกิดว่ากลับมามองดูจริงๆมันคือความทรงจำที่ดี
ครับ
มันไม่ได้ทำให้เรารู้สึกว่าเราเสียใจที่เรารับเล่นเรื่องนี้เลย
ครั้งหนึ่งในชีวิต
ใช่
ใช่
และครั้งเดียวเหรอคะ
มีอีกก็เล่นอีกครับ
มีอีกก็เล่นอีกครับ
เรียกว่าสนุก
พูดแล้วนะเมื่อกี้
ใครพูด เรียกว่าแบบมันแล้วก็สนุกเราได้แบบได้ลองทำอะไรที่มันไม่คิดว่าเราจะทำได้
ท้อไม่ท้อเหรอ
มันไม่เป็นเชิงความท้อเรามองว่ามันเป็นมุมมองประสบการณ์ใหม่มากกว่าที่เราไม่เคยเจอมันก็จะเกิดความรู้สึกที่แตกต่างกันของแต่ละบุคคลอยู่แล้วอันนี้เราไม่น่าจะแบบไปรู้คนแทนคนอื่นได้แต่เรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่สนุกท้าทายแล้วมันเป็นการที่แบบ มันเป็นประสบการณ์ใหม่ที่แบบสำหรับเราแบบวิเศษมากๆกับการอย่างเงี้ยมันไม่มีแบบซีรีส์ไหนที่ทำแบบนี้มาแบบนานมากของประเทศไทยอะไรเงี้ยมันก็ทำให้เกิดประสบการณ์ใหม่ๆมุมมองใหม่ๆแล้วก็การฝึกฝนตัวเองในวินัยด้วยหรือว่าการคุยกันของเพื่อนๆที่ฮิวใจกันของนักแสดงและการช่วยเหลือกันอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เกิดสิ่งนั้นหลายๆอย่าง
จริงๆผมว่ามันดีครับหมายถึงว่ามันลำบากมากๆแล้วมันทำให้ทุกคนแบบไม่มีสัญญาณโทรศัพท์ด้วยทำให้เราแบบว่าได้คุยกันมากขึ้นและช่วยเหลือกันมากขึ้นในซีนแต่ละซีน
ใช่
มันทำให้เราแบบสนิทกันจริงๆ
สองคนนี้ก็จะไม่พูดอะไรหน่อยเหรอครับ
คุณท้องไหมครับ
ได้พูดสักที
โยนแล้วนะครับเชิญเลยครับ
คุณมาตรงกลาง
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
พูดถึงคุณชายดำหรือว่าพูดต่อ
เอาพูดถึงซีรีส์แล้วกันครับ
เรื่องหน้าเรามีเราไม่ตายแล้ว
คือเหมือนอยากเสริมที่เหมือนที่ผู้หญิงเขาพูดไปเมื่อกี้ว่า อยากให้ดูจนจบเพราะว่าเหมือนแล้วกลับมาดูซ้ำอีกทีอะเพราะว่ามันจะ ความคิดมันจะไม่เหมือนเดิม เวลาเราดูไปรอบแรกเนี่ยเราจะไม่รู้ว่าตัวละครเขาทำแบบนี้เพราะอะไร แต่พอเราดูไปเรื่อยๆเนี่ยครับเหตุผลมันจะออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วถ้าเรากลับมาดูอีกรอบนึงเนี่ยเราจะเข้าใจตัวละครมากขึ้นครับ
จริงๆจริงๆผู้หญิงเขาก็ดูแลผู้ชายเหมือนกันนะ
ใช่
จริงๆบางทีแบบเฮ้ยทำไมผู้หญิงแข็งแรงกว่าเราอีกวะ
ห้องในโรงแรมห้องทุกคนมันติดกันเป็นชั้นเดียวกันหมด
ใช่ครับ
ใช่ไหมมีผู้ดูแลนักแสดงอยู่หัวนั้นที่เหลือก็เป็นนักแสดงหมดแล้วก็ทุกห้องคือไม่มีใครอยู่ห้องตัวเองหรอกครับตอนกลับบ้านแต่ละวันคือทุกคนจะไปแบบไปนอนกกกันอยู่ที่ใดที่หนึ่งแบบทุกวันแล้วก็
รวมตัว
ไปรวมตัวกันเป็น the gang กันไป
เป็น the gang
ยกเว้นแต่คนที่แบบอนามัยก็จะแบบนอนเร็วก็จะแบบไม่ไหวแล้ววันนี้เล่นหนักเหลือเกิน นะแต่ทุกคนมันจะเป็นแบบมันจะมีเขาเรียกอะไรรักษาร่างกายหนึ่งรักษาจิตใจหนึ่งทุกคืนนะครับมันจะมีสองแบบครับ
ก็ ฝากติดตามเรื่อง Remember 15 ด้วยนะครับ ทุกคนแบบว่า เต็มที่กับมันมากมากเลยครับผม
ไม่ต่างจากข้างหลังเลยเมื่อกี้
ไม่อัพก๊อปมาเลยเหรอพี่
เอาการบ้านมา
ก็
ทำร้ายเพื่อน
เป้าหมายของผมในการสร้างเรื่องนี้มาถึงจุดเนี้ยเรียกว่าประสบความสำเร็จแล้ว นะครับผมได้เห็นนักแสดงทุกๆคนแล้วผมอยู่ในห้องตัดแล้วก็ได้เห็น การแสดงของทุกๆคนนะครับผมได้ปั้นและสร้าง นักแสดงมีคุณภาพขึ้นมากลุ่มหนึ่ง ได้มีการส่วนร่วมงานกับผู้กำกับพี่ไปซึ่งเป็นผู้กำกับครั้งแรกกับซีรีส์แล้วก็มีความสุข ได้เห็นทีมงานทุกๆทีมทำงานเต็มประสิทธิภาพไม่มีใครย่อหรือย่นหย่อนไปกับใครเลย นะครับก็ถือเป็นความสำเร็จความคาดหวังของผมเนี่ยผ่านตรงจุดนั้นไป นะครับได้ผ่านมีการร่วมมือระหว่างวิวกับเรา ก็อีกหนึ่ง check box ที่ผมรู้สึกว่าประสบความสำเร็จได้ฉายเมืองนอกมีแฟน แฟนๆให้การยอมรับนะฮะถึงแม้ผมจะไปทุบตีเขามากแฟนๆด้อมทั้งหลายแหล่ก็ happy แล้วก็ช่วยสนับสนุนเรามาตลอดการเดินทาง ก็ผ่านความคาดหวังทุกๆอย่างของผม ไม่มีอะไรที่ยังไม่ผ่านจนถึงจุดนี้ จุดสุดท้ายผมคิดว่าความคาดหวังของผมเนี่ยวันนี้มีผู้กำกับภาพยนตร์มาดูหลายท่านมีแฟนคลับมาดูมีสื่อมวลชนมาดู มีนักแสดงอินฟลูเอนเซอร์นักร้องและคนอื่นๆมาจำนวนมากผมอยากให้เขาได้เห็น แล้วถามกับตัวเองว่าเฮ้ย เรา จะเปลี่ยนตัวเองไปพัฒนาเราเห็นความตั้งใจของเราแล้วกลับไปแล้วมองว่าเราจะพัฒนากลับมาพัฒนาวงการได้หรือเปล่าในอินเทอร์เน็ตตอนนี้ มีการพูดกันเยอะมากดารานักร้องจะพูดกันว่าทำไมเราสู้เกาหลีไม่ได้ ผมอยากให้เรื่องนี้เป็นจุดเล็กๆให้เขาได้ฉุกคิดว่าเฮ้ยเราพยายามอย่างบ้าคลั่งเพื่อเปลี่ยนและผลักตัวเองขึ้นไป อยู่ในระดับสากลได้ไม่ได้ผมไม่รู้ แต่อยากให้ทุกคนที่เข้ามาดูที่ภาวลัยวันนี้700ที่นั่งเว้นตามมาตรการเนี่ย นะครับ ได้ดูได้เห็น แล้วได้กระตุ้นตัวเองกลับไปที่บ้านแล้วสร้างอะไร ให้เป็นสากลให้สู้ได้ ไม่ใช่แค่พูดยืนอยู่ในเน็ตในปัจจุบันนี้ นะครับก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าความคาดหวังนี้จะเกิดผลสำเร็จนะฮะขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ